คิดว่า feel video conference กับแฟนทางไกลนะฮะ 有福有福宝贝你好เออคิดว่าแบบว่าเอ้ยเอ้ยเสียงมันชัดเจนนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าภาพจะไม่ค่อยชัดเจนอาจจะมีความกระตุกไปบ้างนะครับผม ต้องขอโทษด้วยที่ความน่ารักทะลุ สี่เค แต่ภาพที่เห็นนะครับ สามร้อยหกสิบ พี ด้วยนะฮะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะบอกว่าผมโหลดเกมมาแล้วนะครับผม เกม เดโว นะฮะว่าจะมาเล่นกับน้องๆนะครับ ตอนนี้น้องๆก็อยู่กันในเอ่อห้องกันแล้ว ห้องข้างล่าง แต่ผมแบบว่า เอ้ย เขาอยากลองเล่นดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย เอออยากเล่นให้ทุกคนดูนะฮะ เต้าฟู <laughs> อู้คิดถึงมากๆโอ้ยขอบคุณครับ
คิดถึงมากมากเลยครับ
<coughs> คนบ้าอะไรใกล้ยิ่งใกล้กัน อย่างนี้ มันคงทำไมวันนี้หน้าขาวจังเนี้ย เพราะฉันใช้นี่ มองไปและใช้ตามซะ เอฟเฟกต์ <laughs> ฟิลเตอร์ล้วนๆเลย เราเล่นเราเล่นเราเล่น จะไม่ใส่ได้ยังไง กล้องก็ฟิลเตอร์ เข้ามาในคอมก็คาผ่านฟิลเตอร์อีกรอบนึง ใช่ไหม แค่นั้นแหละ แบบบางคนสงสัยไง สงสัย เอ๊ยยังไงนะ มีคนเคยทักมาถามด้วยนะว่าแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย เฮ้ย มึง ทำไมช่วงนี้มึงแบบ ออร่าจังวะ กูแบบใช้อะไรวะ ฟิลเตอร์ จบ ฟิลเตอร์กับ บางครั้งก็ snow บ้างอะไรบ้าง บางทีเรา แค่นั้นแหละเพื่อนที่เหลือก็เหมือนเดิมเลย บอกเพื่อน อ๋อ แต่ว่าล้างหน้าต้องใช้โฟมนมอะมิโนนะ เออ ออร่าไง ไอ้แต่ว่าเพื่อนเคยทักจริงวันนั้นที่ไปกินปิ้งย่างเกาหลี เราก็บอกว่าอ๋อ
ไม่ได้หน้าขาวค่ะนั่นเรียกว่าหน้าหล่อจ้า
อุ้ย ลายไม่เบานะเราอะ อ๋อ วันนั้นหน้าซีดซ้อมเหนื่อยแหละ เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า โอ้แต่หน้ามันใสจริงนะ ดูดิ อืม เวอร์ หน้าซะ
ช่วงนี้เหนื่อยกับงานมากขอกอดอุ่นๆเป็นกำลังใจหน่อยครับมันท้อไปหมดแงง
ทุกคนอย่าลืมไปซื้อ Beauty Buffet นะฮะ เพราะหน้าอู่ใน Beauty Buffet คือไม่ไหวแล้ว หน้าสะอาดนุ่มโฟมเด้งฟูทิ้ง
หูหล่อมา
โหหล่อมากขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ย ช่วงนี้ซ้อมหนักมากนะครับ เราจะได้เจอกันแบบรัวๆ รัวๆ กันแบบรัวๆ เลย เอ้ย ชุดเขียว เอช เอ็ม วันนี้นะ
วันนี้มามอบความสุขอีกแล้วขอบคุณนะลูกเหนื่อยมากไหมส่งกำลังใจให้ทุกวันเลยนะนะกอดกอด
อืม ไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่า ผม <coughs> กำลังจะไปซ้อม เอ้ย ผมซ้อมเพื่อที่จะได้ไปเจอทุกคนไง รอดู LAZ one แบบใหม่แบบสับ
หนูขอกำลังใจสอบหน่อยได้ไหมครับพรุ่งนี้หนูสอบ
โอ้ยสอบสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ หนูต้องไปอ่านหนังสือแล้วนะ เข้าใจไหม ถ้าหนูมีกำลังใจเนี่ยกำลังใจกำลังสอบไม่เท่าไหร่กำลังใจการอ่านหนังสือสำคัญที่สุดนะ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวพี่ก็ขอหวีผมนิดนึงนะทุกคน เมื่อกี้ก็คือโหลดเกมนะฮะ แล้วก็แบบ ทำกล้องก็เลยคิดว่าแบบโอ้ยช่างมันเถอะกล้องอะถ้ามันกระตุกมากอะ ไม่ได้เป็นที่เน็ตเป็นที่กล้องนั่นแหละ เพราะเสียงชัดเจนเนาะแต่ว่ากล้องไม่ชัดเจน ก็ไม่ต้องมาคบกัน ถ้าแกไม่ชัดเจนกับเราอะ ทำไมวะ เมื่อไหร่แกจะชัดเจนกับเราได้สักที
ช่วงนี้ฟังเพลงนะหน้าทองบ่อยแต่เห็นต้าห์อู๋แล้วถึงเข้าใจว่านะหน้าหล่อเป็นแบบนี้
โอ้โห โอ้โห ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
ไดเน่เป็นกำลังใจให้ต้าห์อู๋นะครับ
ขอบคุณนะครับ นี่ชอบสปิริตของ Dino Official มากเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้ <laughs> เมื่อวานที่ไลฟ์ TikTok เขาก็เปย์เยอะอยู่นะ <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกคน เอ้ย นี่ผมบอกว่าใครที่ donate เข้ามานี่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ถ้าวันที่ยี่สิบสามใส่ชุดแต่งงานไปพี่จะหัวเราะหนูไหมคะหนูก็อยากจะรู้แบบนั้น
ไม่หัวเราะ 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 จริงๆไม่หัวเราะ
สอนเต้นพร้อมร้องเพลงที่ปล่อยมาสิบวิพร้อมกันให้ดูหน่อย
มา จะสอนให้ฟังดูนะ ถ้าเต้นนะไม่ยากเลย เดี๋ยวขอเปิดไมค์ดังๆก่อน เดี๋ยวเอ้ยจริงๆ อู๋สามารถทำอย่างนี้ได้นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ นี่ว่าทุกคนได้ยินเราละ ได้ยินเราแล้วใช่ปะโอเค มันเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วโอ้ย ดูนะ Just come and test me
หล่อจน อยากเอาหวีสับปะรดเล่นหล่อจนใจแจ็บคิดถึงนะครับครับไว้เจอกันที่นี่ขอกอดทีนึงมุมุ
รอเธอเข้ามาสักที Just come and test me สายตาเธอแบบนี้ทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างที่ฉันนั้นคิดสักนิด so when you're
คิดถึงนะครับรอเจอ เธอไม่ไหวแล้ว
ready ติชติชติช นี่ฮะ มันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อุ้ยคิดถึงเหมือนกันครับ รอเจอเหมือนกันนะฮะ ชัดกว่าพูดใส่ไมค์อีกโอโอเค รู้เรื่อง ยาก Last kiss Last kiss I want someone like you ไม่ยอมหลุดเพลงเอ้า ก็มาร้องอย่างนี้จริงๆ Just come อ่ะให้ร้องเลยเลย Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me แต่แต่สายตาเธอแบบนี้เธอจะรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างที่ฉันนั้นคิดสักนิด so when you're ready หัวใจหัวใจหัวใจ เฮ้ยมันอย่างนี้จริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะ ฉันร้องเพลงเหมือนเดิมเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนท่าเต้น <coughs> อยากได้ความชัดเจน แค่มองตาเธอฉันเองก็รู้เลย แค่ไม่อยากเสียเวลาแล้วเกมพีขอคนหนึ่งเซ็ง Baby I'm not your friend ถ้าเธอคิดจริงฉันเอาจริง I need to be more than friend
ถ้าเต้นลาสคิสหรือขนม ตะวันที่ทานกับอะไรก็อร่อยแต่เพลงนี้เต้นกับเพลงอะไรก็เข้าเลิศ
<coughs> อ้าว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 อะไรนะ ถ้าเราเสียงานเป็นสาวจะแบบอุ้ย
ถ้าเราใส่ชุดแต่งงานก็เป็นเจ้าสาวแล้วเจ้าบ่าวละมีแหวนยัง
เฮ้ยไม่มีนะครับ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  ทุกคนผมทำเพลง cover เสร็จแล้วนะแต่ว่า รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีช่วงว่างงานจะได้ปล่อยนะฮะ
เสียดายวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ได้ไปเจอหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ทำไมอ่ะแอบไปเจอใครเอาไม่ใช่ <laughs> ทำงานแหละ คือเข้าใจเลยว่ายี่สิบสามมันเป็น feel ที่แบบ week ที่มีอีเวนต์เยอะมากไม่เป็นไรนะทุกคนไว้มาเจอกันนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เบล
ดีจังวันที่แย่ๆแล้วได้เห็นหน้าต้าอูแบบนี้
เล่นหนึ่งพันบาทเลย ตึ้งเห็นนะตาอูด้วยครับ เรื่องแกงชีแสงมาเต็มมากนะ เอาจริงๆมันจริงๆเอาเอาจริงๆป่ะ
ติดศูนย์ยังไม่มีแก้ติดเธอแทบแย่ไม่รู้จะแก้ยังไง
เอ้ยติดสวยมีแก้ติดเธอแทบแย่ไม่แก้ไม่ต้องแก้จ้าติดเข้ามาเลย จริงมาเราว่าฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักจะขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
ร้องเหสีลาสคิสที่ปล่อยมาตะกี้ให้ฟังเป็นอีกหนึ่งที มาส่งกำลังใจให้นะครับ
อู้ขอบคุณครับขอบคุณคุณเดเดนะฮะคุณเดนี่จำได้มาจากใน TikTok ใช่ไหมเสื้อขาวหน้าม้าผมดำน่ารักมากเลยอู้ขอบคุณครับอืมเอ่อจะได้เล่นเกมไหมนะแต่ทุกคนโอเคแล้วภาพวันนี้มันกระตุกหน่อยๆแล้วกันนะครับ
ชอบนะหน้าทองมาก
ชอบหน้าหน้าทองมากๆขอบคุณครับแล้วชอบหน้าหน้าอูไหมครับหรือว่าชอบหน้าน่ารักไหมครับอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมีแผนย้อน <laughs> ทุกคนนะขณะผมอูเป็นคนที่ผมเส้นเล็กเว้ยถ้าอูสระผมแล้วอูไม่ใช้ครีมนวดนะผมอูก็คือพันกันแบบ พันกันแบบร้องไห้
พี่อูคะขอ How to จีบเพื่อนในห้องค่ะ
How to จีบเพื่อนในห้อง ให้ลอกกันบ้าน ถ้าเราไม่ใช่สายลอกกันบ้านก็ขอลอกกันบ้าน เอ่อเฮ้ยเธอเราซื้อน้ำมาให้ อู้ เธอหนมหนม นี่เดินไปเลยเธอหนม ซื้อมาให้ทำไมอ่ะ ของขวัญจากหัวใจ หยอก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 
ผ่านไปหนึ่งเดือนฉันก็ยังไม่รู้เบอร์แหวนของพี่ต้าห์อู๋เลยกระไร
ก็อยากให้อ่ะอยากให้รู้แกอยากให้แกรู้สึกว่าเรียนอยากให้แกแบบเรียนไปแล้วให้แกอิ่มอ่ะ เราไม่ได้คิดอะไรหรอกเปล่าไม่ได้คิดอะไรเลย ทำแบบนี้อืม อืมอะไรนะ เออเขียนเลยหน้ากระดานว่าพิทยาชอบอะไรอย่างนี้สมมุติเป็นผม แล้วก็หุยใครมาเขียนอย่างเงี้ย บ้าหรือเปล่า
ชอบนะหน้าเธออภิทยา
มาเขียนว่าพิทยาชอบอืมได้ยังไง เขียนว่าพิทยาชอบอืมได้ยังไงฮะ ไม่ได้ชอบเลยนะ ใครเขียนคอยลงโทษอย่างหนัก
เพลงที่เหมาะกับท่าเต้นคือมีใครให้มากกว่าเราอีกไหม เพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจ
อะไรนะอ๋อ เดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์เหรอ ถ้าบอกว่าร้องไม่ได้นี่โกรธปะเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นร้องได้ร้องได้
สินสอดเท่าไหร่คะเจ้าบ่าวเดี๋ยวไปกู้มาขอ
ร้องไงวะ เฮ้ยไม่เคยทำนะ บ้าเหรอ เราจะแบบว่าแบบ เราเราแกล้งนี่เราแกล้งถ้าถ้าอีกเวนึงแกล้งเวน่าสงสารเลย เขียนใส่กระดาษ
วันที่ ยี่สิบสาม ถ้าเราใส่เสื้อยืดกางเกงรองเท้าแตะพอจะเป็นเจ้าสาวได้ไหมอะพ่อ
ได้อยู่นะ คือคนเราจะเป็นเจ้าสาวเธอแค่ใส่มงกุฎมาจบ เธอเป็นเจ้าหญิงเอ้ย เขียนใส่กระดาษ
แล้วอยากจีบพี่อู๋ต้องทำไงคะ
เขียนใส่กระดาษว่าพิทยาชอบอาอาอาแล้ว ก็แกล้งปาจรวดแล้วก็แกล้งปามาโดนเราเองโอ๊ย เปิดกระดาษมา ใครทำแบบนี้ เราก็เปิดให้เพื่อนดู ใครมาแกล้งเราแบบนี้ เราไม่ชอบที่แกล้งเรา น่าสงสารเว้ยน่าสงสาร พี่อู๋แกล้งเอารูปโปรโมทหล่อๆโป๊ะสักสามสิบวิได้ไหม มีคนเห็นแล้วนะรูปรูปรูปที่แบบซูมซูมอ่ะ มีคนเห็นรูปที่แบบซูมซูมแล้ว พูดไม่ได้หรอก แล้วก็เดินเข้ามาบอกเธอ เราขอโทษนะเว้ยที่ทำให้แกอึดอัดอ่ะ เธอเราขอโทษที่ทำให้แกอึดอัดนะเว้ย เราไม่รู้จริงๆว่าเพื่อนมันชอบแกล้งแบบนี้ อึดอัดเปล่าเดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำ เฮ้ยไม่เรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบเธอเว้ย การที่มันมาแกล้งแบบนี้เราไม่ชอบเว้ย แล้วคือเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆไง เป็นอะไรกันไหมล่ะ อะไรนะ เดบิวต์ในวัด เอ้า เพิ่งรู้อ่ะ <laughs> ภาพข้างหลังนั่นก็คือโบสถ์นั่นเองนะครับ ภาพข้างหลังก็คือโบสถ์นะครับ อะไรนะเมื่อมาเวมามาเวรับผิดชอบ โอ้ยเก้าอี้หักแล้ว มาเวรับผิดชอบไง แบบว่าเอ้ยเราทำแล้วรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไปนะ
เมื่อไรพ่อจะวัดขนาดแหวนให้หนู
เดี๋ยวนะ เบอร์แหวน เอามา เฮ้ยสนุกดีนะ ยูลองส่งแหวนมาแม้ ถ้าใครได้นิ้วนางข้างซ้ายพอดีเราจะให้เป็นแฟน เออ เป็นไงล่ะ ง่ายไหม feel แบบซินโดเรลล่า อันนั้นเขารองเท้านี่แหวน แกก็ส่งมาดี ถ้าแกส่งมาแล้วมันเข้านิ้วนางข้างซ้ายพอดี แกก็ได้เป็นแฟนเรา สรุปส่งมาทุกเบอร์ อีของขวัญสรุปของขวัญรอบนี้ก็คือแหวนแหวนแหวนต้าห์อู๋เปิดมาเป็นแหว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 น <laughs> ทุกคน ชี้นำอีกแล้ว ชี้นำอีกแล้ว
ถ้าไดเน่ใส่ชุดเจ้าสาวไปแล้วเจ้าบ่าวที่ยืนรออยู่ในฮอลล์เป็นพี่ต้าห์อู๋ได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไม่ยืนรอเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวพลิวเจไปเดี๋ยวพลิวไหมจ๊ะ เหยียบกันตาย เฮ้ยไม่เผื่อแบบคนมาดูน้อยอ่ะ ชุดเจ้าสาวจะได้ขยายพื้นที่หน่อย พูดติดตลกอีกแล้ว
ทำไมคณะตลกถึงหล่อขนาดนี้คะขอเหมาหวีไปให้สับหน่อยได้ไหมคะเป็นสิริมงคลฮือฮือหล่ออ่า
ทำไมคณะตลกถึงหล่อขนาดนี้ ขอเอามาได้สิครับ จริงๆวันนี้ผมมีซ้อมดนตรีอีกนะเนี่ย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่ว่าง ไม่เป็นไร ซ้อมไปไหนนะ บอกไม่ได้หรอก อันนี้บอกไม่ได้หรอก อืม บอกไม่ได้หรอก บอกไม่ได้หรอกนะ อืม ไปสยามหรือเปล่า ไม่ใช่ พัก พัก นี่ต้าอู่ไม่ไปสยามมาหลายทีแล้วนะครับ เออ ไม่ไปสยามแล้วนะครับ บอกแล้วว่าไม่ไปสยาม <coughs> แกล้งๆบอกหน่อยไม่ได้ เพราะว่าไปเล่น ไปเล่นให้ ให้คนกลุ่มหนึ่งดูก่อน เดี๋ยวแบบว่าถ้า ถ้าพี่ ถ้าผมบอกไปเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนก็จะแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูแล้วกันวันนั้น เป็นเซอร์ไพรส์ โอ้ยแล้วผมแตกอะไรขนาดนี้ อยากย้ายไปเกษตร เอา เอา อ๋อ อ๋อเหรอ ไม่ ไม่รู้ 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 เอาไว้เดี๋ยวผมมันจะมีปีหน้า ปีหน้ากุมภานะครับ วันวาเลนไทน์ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าตัวเองจะว่างหรือเปล่า แต่ว่าปกติทุกวันวาเลนไทน์จะมีคอนเสิร์ตจากโชว์รูม เค ยู Acoustic นะครับ ก็เป็นไปได้ที่อูจะไปเล่น แล้วก็ ที ยู ธรรมศาสตร์นะครับผม จะมีสิ่งที่เรียกว่าลานสาม ก็เป็นไปได้ที่อูจะไปเล่น กับลานหนึ่ง ก็เป็นไปได้ แต่ว่า ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองว่างขนาดนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าตัวเองว่างขนาดนั้นไหม อืม กลัวตัวเองจะไม่ว่างไง แหม ใช้หวีให้ครบทุกสีหรือยัง ทุกคนต้องภูมิใจนะ อูมีหวีอยู่ทุกมุมบ้านและในรถ เปลี่ยนสีแล้ว เห็นปะ หวีอูเปลี่ยนสีแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเลย อูไม่เคยรู้สึกขาด ไม่เคยรู้สึกไม่ขาดหวีขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ตั้งแต่รู้จักไดโน่มา เรารู้สึกว่าชีวิตเราพร้อม พร้อมมากที่ไปไหนแล้วเราก็มีหวี กระเป๋าทุกใบ นะฮะ กระเป๋าทุกใบ มีหวีหมดเลย เอารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย รู้สึกแบบขอบคุณนะฮะ อันนี้ก็มีหวีนะฮะ เป็นหวีอีกแบบหนึ่งนะฮะ <laughs> อยู่ในกระเป๋า มีทุกที่นะฮะ เป็นไง หรือฉันฝันอยู่ อะไรพี่มิก พี่มิกฝันอะไรครับ พี่มิก
เบอร์แหวนไม่รู้รู้แต่เบลอว่ารักแถบ
โอ้ย ก็แบบว่ารักเธอ ก็แบบว่าหลงเธอ อะไรนะ เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกนะ พี่มิกบอกภาพฟุ้ง อ๋อ พี่มิก คือหน้ามันใสทะลุหน้าจอขนาดนั้นเลยเหรอ ออร่าพี่มิก ออร่า นี่หน้าสดนะจ๊ะพี่มิก เมื่อกี้เราเจอกันหน้าห้องหน้าอู่ก็เป็นอย่างนี้ ดูดูดู นี่ ปิดครึ่งนึง นี่เห็นไหม ไม่มีเอฟเฟกต์ โอ้ เออ เออ ฟิลเตอร์นี้มันดีจริงๆเลยว่ะ <laughs> แอปนี้มันเนียนไม่ไหว <laughs> แอปนี้มันดีจริงๆเลย <laughs> เออ นั่นแหละ ปิดไฟไลฟ์ รอดนะ รอดนะจ๊ะ อ่ะ ปิดไฟหน้ายังเนียนอะ ไม่รู้อะไร ปิดไฟหน้ามันยังเนียน เออ นี่ เห็นไหม มันเนียนมาก ไม่มีอะไรขยับประตงประตู โอ้ เนียน อ๋อ ปิดไฟหลอดสุด ได้เลย ได้เลยนะ อะไรนะ เหมือนบ้านผีสิงมากเมื่อกี้ ทุกคนจริงๆมันโรแมนติกมากนะครับห้องผมอะ
รูปที่ลงวันนี้แสนจะน่ารักน่าหยิก
จริงไหมจริงๆอูชอบรูปที่สี่แต่เป็นต่อผมเป็นต่อชอบรูปแรกอูก็เลยลงรูปแรกไปก่อน อูชอบรูปที่นั่ง แต่เป็นต่อบอกชอบรูปแรกเพราะว่าแบบพี่อูเท่มาก ผมชอบรูปนั่งเพราะว่ามันเห็นเสื้อผ้าครบแบรนด์เขาจะได้รัก
แก้บนที่ได้ที่นั่งหนึ่งในสิบห้า
เอ้ยดีใจด้วยนะครับได้ที่นั่งหนึ่งเซนห้า ทาลัง <coughs> บอกเลยว่า เห็นชัดเจน ห้องชมพูเหรอ
ออร่าเจ้าบ่าวของชาวไดเน่
เออขอบคุณครับมัน อะไรนะใครอยู่ข้างหลังโอ้ I'm sorry นะ คนที่อยู่ข้างหลังก็คือพวกคุณไง หัวใจของผม ว้าย อะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นแล้วมั้งเกมจะตีหนึ่งละเมื่อกี้บอกน้องว่าเอ้ยเดี๋ยวเที่ยงคืนครึ่งพี่มาหาพี่ขอไปสำรวจก่อนไม่ได้เล่นไม่ได้รับไม่ได้เล่นเกมแล้ว ขอ how to ผมสวยแบบพี่ต้าอู อูเป็นคนผมเส้นเล็ก แต่ไม่ผิวนะไม่อูแล้วรู้สึกว่า ผมอูมันเล็กไปเว้ยแล้วอะไรเนี่ยโตโต้กาแบ็กเขาออนไลน์ออฟไลน์ออนไลน์ออฟไลน์ เขามีปัญหาอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ย หนู หนูไปซื้อคอมแบบเป็นแสนแสนมาหนูเล่นเกมได้ดูพี่อู๋ใช้คอมเครื่องละสองหมื่น ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา อะ ตอนนี้ใน LAZ one ก็คือคอมต้าอู่คือถูกสุด แต่ว่าแบบไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาก็อีกแค่กล้องนั่นแหละ อย่าอีกหลังน้อง ม่อนเหมือนกัน ม่อนซื้อซื้อคอมมาเล่นเกมอะไร เฮ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นเกมพี่ช่วงนี้ผมเล่นผมเล่นแต่เกมมือถือ <laughs> คือผมอะนั่งคุยนั่งคุยเขานั่งคุยเรื่องการ์ดจอกันเนี่ยผมอยากได้สามศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยตัวนี้มันการ์ดจอแรง เล่นเกมอะไรลาฟ เอ่อ โอเค <laughs> โอ้น้อง <laughs> โอ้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 ไม่มันเป็นความสบายใจนะทุกคนเป็นความชอบส่วนตัวของพวกนี้มันแบบ ไม่รู้ไม่ไม่ ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจพูดไม่ได้หรอก
เขาส่งมาถามว่าเพลงสลักจิตเพราะไหมคือเขามีใจยังคะ
นั่นแหละไม่ ไม่เข้าใจแบบพูดไม่ได้หรอก อะไรวะเพลงสลักจิตคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่เข้าใจอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
อยากให้คนทั้งประเทศหัวล้านเพราะคุณจะได้มีผมคนเดียว
เอ้ยคุณจะไม่มีผมคนเดียวอ๋อ รายไม่เบาเขาส่งมาถามว่าเพลงสลักจิตพอไหมคือเขามีสลักจิตคืออะไรอ่ะ รู้จักแต่กระตุกจิตอ่ะ <coughs> สลักจิตคืออะไรอ่ะเราไม่เคยฟังอะ ป๊อปปองกูลของพี่ดาเหรอโอเคเดี๋ยวไปฟังนะทุกคน อ๋อมีแต่ธรรมะกระตุกจิตอ่ะโอ้โหรู้จักแค่นั้นเลยจริงๆเออ ยายน้องหน่อยเหรอไม่น้อย ไม่น้อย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 แน่นอน เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปใน Discord ถามได้น้อยเหรอครับไม่น้อยหายแล้ว เออ แต่แซวจริงนะ แซวจริง เจอเลย ชื่อเพลงเพอมาก ถ้า จูบได้เพียง หนึ่ง ครั้ง เป็นไงล่ะ ถ้า จูบ ได้เพียง หนึ่งครั้ง อ่ะเข้ากับท่าเข้ากับเราเข้ากับท่าเต้นไหม ถ้า จูบ ได้ เพียงหนึ่ง ครั้ง <coughs> มันน้อยไปท่อนหลอก มันหลอก มันน้อยไป เวลามันไม่น้อยไป ไม่พอให้ใช้ ส่งใจ ให้เธอ ถ้า จูบได้เพียง
มีหวีกี่สีลูกตอนนี้เห็นสามสีละ
อะไรนะมีหวีกี่ลูกลูกตอนนี้เห็นสามสีโอ้เขาซื้อมาเป็นเรนโบว์ครับ <laughs> เขาซื้อมาให้ผมเป็นเรนโบว์เลยฮะเป็นสีรุ้งมีทุกสีเลยครับผม ตอนนี้อูที่หลักๆก็จะมีสีเขียวสีชมพูสีน้ำตาลที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ เออมีหวีสามสีอยู่บนโต๊ะนี้ อันนึงอยู่ข้างซ้ายนะครับผม อันนึงอยู่บนหิ้งเนี่ยอันนึงอยู่ในกระเป๋า เราชอบเสียงคำ อ่ะติดหูนะครับผม เออผมบอกแล้ว ไม่มีใครได้เล่นเกมวันนี้ไม่มีใครได้ดูเล่นเกม ไม่รู้แล้วว่าเกมที่อู๋จะเล่นคือเกมอะไร นะฮะ ผมก็แบบ <laughs> แซวอะไรพี่อู๋จะเล่นเกมกี่โมงเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะเราเห็นนะผมเก่งมากนะผมส่องนะ สุดยี่สิบเอ็ดปล่อยเพลงทุกคนร้องตามไม่ได้เพราะปิดถ้าจู ลองเดาไหม จริงๆมันไม่ยากนะหัวปากหมุนแขนมาอย่างนี้แล้วก็จุ๊บ แล้วก็ จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็จุ๊บ แล้วก็เด้งขึ้นมาจับอก ตะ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  อ้อมหัวมาปึ้มทุกคนต้องฝึกท่านี้ไว้นะ หัวใจหัวใจ หัวใจ กัก เออมันคือ หัวใจบนหัวใจล่างมาชนกันแล้วก็เด้งออกมาเป็นหัวใจเล็กนี่ <laughs> คำว่าง่ายของเราไม่เท่ากัน มันทำได้จริงๆหัวตุดตุดอืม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  อืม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 ตุ้ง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  คิดแฟนชานรอดีกว่าอ๋อเพลงยังไม่ออก แฟนชานเลยดีกว่าโอ้ยซ้อมแฟนชานกันหรือยังทุกคน ทุกคนต้องซ้อมแฟนชานนะวันที่ยี่สิบสามอ่ะ อ่ะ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 จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหม <coughs> รอบนี้หนึ่งชั่วโมงล้านวิวแน่นอน ถ้า จูบ บอกเลยบอกเลย อะไรนะสักพักหลุดทำนองอู้ยากยาก ผมเทรนมาดีมากๆสรุปปล่อยมาเป็นเพลงเร็ว <laughs> ก็จะเป็นแบบ มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครพอเธอดีกว่าฉันเลยดีใจมาก
ขอหนึ่งเพลงที่คิดว่าควรส่งให้คนที่ชอบหน่อยครับ
ก็เอาจังหวะอาจจะไม่ใช่จังหวะนั้นก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นช้า ที่ทำจริงๆมันอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ ทุกคนดูดูเพลินนะดูเพลินกับการที่อู๋พูดไปเรื่อยๆเวอร์นะ ขอหนึ่งเพลงที่คิดว่าควรส่งให้ที่ชอบหน่อย อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน อูร้องได้นะ อืม อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันๆเกินแค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็ลืมไปไม่รบกวนให้ตอนอยู่ worry I ไม่รู้จะห่วงทำไม ฉันก็เป็นแค่คนคุยแค่เหงา เอ คุยแก้เหงา LAZ one น้องจุ๊บเพลงช้ากลางหรือเร็ว จะบอกว่าช้าก็ไม่ช้าเร็วก็ไม่เร็วกลางก็ไม่กลางนะอืมต้องรอ official ประกาศ เป็นยังไงล่ะทุกคนผมอยากให้ทุกคนฟังอันนี้
Let me know. Do I still got time to grow?
ให้ฟังแค่นี้แหละครับทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเป็นเพลงอะไรนะฮะ <coughs> อยากเห็นทุกคนเล่นเกม The Sims จริงเหรอ Things that always set in stone เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบ แบบชอบในความหมายเดี๋ยว ลงแล้วจะมาเล่าให้ฟัง ให้ทุกคนแบบ ใครที่แบบว่า อุ้ย เจ็บ ให้ฟังแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวทุกคนไม่ไปฟังใน YouTube ตอนแรกว่าจะทำหน้าหน้าทองด้วย เหนื่อยตอนนี้ <laughs> ทำเป็นร้อยอย่างเลยเพราะคุณบุญช่องเอ๋ย เอาล่ะครับ ในที่สุดนะฮะ เราก็จะมาเข้าช่วงที่เราจะเล่นเกมกันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเมาส์หาย ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เอาละครับผม เดี๋ยวเราจะไป